สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนก็จะมาแนะนำแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตในเครือข่าย TrueMove และ dtac นะคะ เพราะว่าตอนนี้ TrueMove กับ dtac เนี่ยเขาควบรวมกันแล้วนะคะ ก็เวลาสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตสามารถใช้รหัสเดียวกันได้เลยนะคะ แพ็กเกจเดียวกัน รหัสเดียวกันได้ แต่คนละเครือข่ายเท่านั้นเองนะคะ ใครที่ใช้ซิม dtac หรือซิม True อยู่นะคะ หรือตอนเนี้ยจะเปิดซิมใหม่ TrueMove หรือ dtac อยากได้แพ็กเกจอะไรนะคะ อินเทอร์เน็ตแต่ละเดือนราคาเท่าไหร่ เรามาดูกันนะคะ ในเดือนนี้พฤษภาคม 2568 มีแพ็กเกจอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับคนที่ซื้อซิมใหม่เปิดเบอร์ใหม่นะคะ ระบบเติมเงินหรือจะย้ายเครือข่ายมาในเครือข่ายของ TrueMove หรือ dtac ก็ได้สามารถสมัครได้นะคะ แพ็กเกจที่หมอแนะนำก็คือราคา 399 บาทต่อเดือนนะคะ แพ็กเกจนี้จะได้เน็ตแบบเต็มสปีดเลยนะคะ 100 จิก นะคะ แล้วได้เน็ตแถมฟรีมาให้อีก 20 จิก เป็นเน็ตเต็มสปีดเหมือนกัน รวมแล้วก็คือจะได้อยู่ที่ 120 จิกต่อเดือนนะคะ 120 จิก บางคนใช้งานหมดไม่พอ หลังจากนั้นนะ มันจะลดลงเหลือแค่ 1 เมกะบิตนะคะ แพ็กเกจนี้ไม่มีโทรฟรีแถมนะคะ ถ้าต้องการโทรก็ต้องเติมเงินต่างหาก หรือไม่อย่างนั้นคุณก็ต้องโทรผ่านแอปพลิเคชัน LINE หรือ Messenger ได้ฟรีนะคะ แพ็กเกจนี้รวมภาษีแล้วนะ 399 บาท เติมเงินให้ครบแล้วกดรหัสตามนี้เลยนะคะ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 7599 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 2 ราคา 300 บาทต่อเดือน แพ็กเกจนี้จะได้เน็ตรวมอยู่ที่ 100 จิก นะคะ เน็ต 100 จิกนี้ก็จะแบ่งเป็นเน็ตเต็มสปีด 20 จิก เน็ตความเร็ว 15 เมกะบิตอีก 60 จิก แล้วได้เน็ตแถมฟรีอีก 20 จิก เน็ตแถมฟรีต้องกดรับสิทธิ์นะ ถ้าไม่กดรับสิทธิ์คุณก็จะได้แค่ 80 จิกต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งเราจะต้องดูที่ข้อความเขาจะส่งรหัสมาให้เรากด แพ็กเกจนี้เมื่อใช้งานครบเต็มจำนวนแล้วเนี่ย 100 กิก หลังจากนั้นใช้ต่อที่ความเร็ว 1 เมกะบิตนะคะ ได้โทรฟรีด้วยทุกเครือข่ายถือว่าคุ้ม โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมง แต่นานครั้งละ 15 นาที ห้ามเกินนี้นะคะ ถ้าเกิน 15 นาทีขึ้นไปนาทีละ 1 บาทเนาะ แต่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงตลอดเดือนเลยนะคะ ถ้าใครต้องการสมัครนะแพ็กเกจนี้ก็เติมเงินให้ครบ 300 นะคะ แล้วกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 7597 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 3 นะคะ ราคา 250 บาทต่อเดือน แพ็กเกจนี้นะคะ คุณจะได้เน็ตรวมอยู่ที่ 65 กิก แบ่งเป็นเน็ตเต็มสปีด 10 กิกนะคะ เน็ตความเร็ว 15 เมก 45 กิก และเน็ตแถมฟรีอีก 10 กิก รวมแล้วเนี่ยได้ 65 กิก ใช้งานครบหลังจากนั้นความเร็วปรับลดลงเหลือ 384K แพ็กเกจนี้ก็ยังได้โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ นานครั้งละ 15 นาทีนะคะ ถ้าใครต้องการสมัครเติมเงินให้ครบนะ 250 แล้วกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1234 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะ แพ็กเกจนี้ก็เหมือนกันนะคะ เน็ตแถมฟรีก็ต้องดูที่ข้อความนะคะ แล้วมันจะมีฟรีอีกอย่างก็คือ Wi-Fi ของ TrueMove ฟรี แต่จะมีตามจุดตามห้างที่เขาปล่อยสัญญาณฟรีของ TrueMove เท่านั้น ไม่ได้มีทั่วไปนะคะ บางจุดเนาะ แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเยอะนะ มีเยอะขึ้นนะคะ Wi-Fi ฟรี ต่อมาแพ็กเกจที่ 4 นะคะ ราคา 200 บาทต่อเดือนสำหรับคนที่ใช้งานน้อยเนาะ ได้เน็ตอยู่ที่ 40 กิกต่อเดือนนะคะ เน็ต 40 กิกแบ่งเป็นเน็ตความเร็ว 6 เมกะบิตนะคะจำนวน 25 กิก แล้วก็เน็ตแถมฟรีอีก 15 กิก เน็ตแถมฟรี 15 กิกเนี่ยจะได้เน็ตเต็มสปีดนะคะ รวมแล้วเนี่ย 40 กิก หลังจากนั้นเมื่อใช้งานครบความเร็วปรับลดลงเหลือ 384K แพ็กเกจราคา 200 บาท ปรับนะคะ ปรับโทรฟรีลดลงเหลือแค่ 50 นาทีต่อเดือน ไม่ได้โทรฟรีตลอดทั้งเดือนนะคะ จะได้แค่ 50 นาทีต่อเดือน แต่โทรฟรีได้ทุกเครือข่ายเหมือนกัน นานครั้งละ 15 นาทีนะคะถ้าใครต้องการนะคะ ก็ให้เรากดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1237 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยค่ะ ต่อมาแพ็กเกจสุดท้ายนะคะ ราคาถูกมากคือ 150 บาทต่อเดือน แพ็กเกจนี้ได้เน็ตไม่เยอะนะ ความเร็ว 2 เมกแค่จำนวน 10 กิกเท่านั้นนะคะ เหมือนเน็ตกันรั่วเนาะ แต่ถ้าเราใช้งานครบเน็ตเต็มแล้วเนี่ย 10 กิก หลังจากนั้นเราจะใช้ต่อที่ 64K เท่านั้นนะคะ แพ็กเกจนี้ไม่มีโทรฟรีแถม ตัวนี้หมอนก็จะไม่ค่อยแนะนำลูกค้าสักเท่าไหร่ นอกเสียจากว่าที่บ้านลูกค้าเขามี Wi-Fi แต่เขาต้องการเอาออกไปธุระข้างนอกอะไรประมาณเนี้ย 10 กิกเอาไว้สำหรับเป็นเน็ตชั่วคราวพอได้อยู่นะคะ ไม่มีโทรฟรีแถมเนาะสำหรับแพ็กเกจนี้ 150 บาท เติมเงินให้ครบแล้วกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1236 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะ ดีอยู่อย่างหนึ่งของ True Move และ dtac นะคะ รหัสเดียวกันนะคะ ราคาเท่ากัน แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้งานเดือนเนี้ย สมมุติว่าเน็ต 100 กิกเนี่ย เราใช้ไม่หมดเดือนนี้เราใช้ไปแค่ 80 จิกหรือ 90 กิกเนี่ย ที่เหลือมันสามารถทบไปในเดือนถัดไปได้นะคะ เน็ตเหลือทบได้ในเดือนถัดไป แต่เราจะต้องต่อโปร ต่อแพ็กเกจก่อนนะคะ เขาถึงจะให้มาคืนมาให้ส่วนที่เหลือนะคะสำหรับแพ็กเกจทั้งหลายเนี่ยที่หมอนบอกเนี่ยเป็นราคาที่รวมภาษีแล้ว แล้วก็ทุกแพ็กเกจต่ออายุให้อัตโนมัติทุกเดือนนานอย่างน้อย 6 เดือนนะคะ ได้ Wi-Fi ของ True Move ฟรี ก็ลองเลือกดู แต่สำหรับคนที่ชอบดู YouTube หรือว่าดูTikTok นะคะ ก็มีให้เลือกอีกนะคะ ราคาอยู่ที่ 280 บาทต่อเดือนนะคะ รวมภาษีแล้วนะ จะได้เน็ต <coughs> ดูอย่างอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ YouTube เนี่ย คือ YouTube มันดูได้อยู่ไม่อั้นอยู่แล้วตลอดทั้งเดือนนะคะ แต่ถ้าจะไปเล่น LINE เล่น Facebook หรือ Messenger อะไรพวกนี้ คุณจะได้เน็ตอยู่ที่ 20 จิกเท่านั้นนะคะ 20 จิก ถ้าใช้งานครบหมดแล้วเนี่ย ความเร็วก็จะลดลงเหลือ 384K สำหรับแอปพลิเคชันอื่นๆ อย่างแอปธนาคารนะคะ LINE Face TikTok นะคะ ยกเว้น YouTube เท่านั้นที่ดูได้ไม่อั้น อันนี้คือสำหรับคนที่เน้นดู YouTube นะคะ ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับคนที่ชอบดูนะ ดู YouTube เท่านั้น ถ้าต้องการสมัครกดดอกจัน 900 ดอกจัน 0280 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ต่อมาถ้าสมมติใครที่ดู TikTok เยอะๆนะคะ เน้นอย่างเดียวเลยคือ TikTok คุณจะดูได้ไม่อั้นไม่ลดสปีดเลย ก็คือราคา 250 บาทเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าดูอย่างอื่นดู YouTube Facebook เล่น LINE แอปธนาคารอะไรพวกนี้จะได้เน็ตมาให้อยู่แค่ 20 จิกนะคะ แต่ถ้าใช้งานครบหมดแล้ว 20 จิก จากนั้นจะลดลงเหลือ 384K นะคะ โทรฟรีได้ทุกเครือข่ายเหมือนกันนะคะ ถ้าต้องการสมัครกดดอกจัน 900 ดอกจัน 0281 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ถ้าใครคิดว่าชอบดู TikTok หรือ YouTube ก็เลือก 2 แพ็กเกจนี้ได้นะคะ เพราะว่าราคาไม่แพง แล้วก็ได้โทรฟรีด้วย แต่คุณต้องคิดด้วยว่า Facebook Line แอปธนาคาร หรืออย่างอื่นยกเว้น 2 แอปเนี้ย ไม่เข้าใจสงสัยอะไรก็พิมพ์มาสอบถามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ